สบายดีตอนเช้าๆ พี่น้อง บ่เช้าปานใด 6 โมงกว่าๆ อีน้อย เฮ็ดดูหะ จ้า <laughs> ฝนตกห้ามบุญพี่น้อง ว่าสิเมือขี่สไลเดอร์มื้อคืนนี่ บ่ได้เมือ สบายดีวันสงกรานต์พี่น้อง มื้อนี้เอาพระลงหากเฮ็ดได้ ฝนตกพี่น้องเอ้ย หนาว หลิ้นน้ำแบบนี้ ไผสิไปหลิ้นน้ำ อีน้อย อีน้อย เฮ้ย <laughs> มาเบิ่งพี่น้อง มาเบิ่ง มีแนวให้เบิ่ง เจ้ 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 นี่ไงพี่น้อง ตัวแก๊สหนึ่ง ตาจ่อยว่าตัวนี้แก๊สน้อยพี่น้อง มีเก้าแพ็ค นางกินเบิดมื้อ ประมาณมื้อละแพ็คพี่น้อง มื้อละแพ็คหรือมื้อละสามกล่องประมาณนี้เนาะ ก็เก้าแพ็ค ก็ได้ประมาณ 9 มื้อหรือ 10 มื้อนี่แหละพี่น้อง เฉลี่ยใส่นี่เนาะ เฮาเฉลี่ยใส่มื้อละแพ็ค ลางมื้อก็บ่เบิดแพ็ค ซี้หั้นเด้ ก็สิกลายไปอยู่ประมาณ 10 มื้อ 300 ปลายกว่าบาท อันนี้แก๊สน้อย มันมีแก๊สน้อยแก๊สใหญ่บ่พี่น้อง นมอันนี้ นมโฟร์โมสต์รสจืดเด้อพี่น้องเด้อ นางกินรสจืด นางบ่กินรสหวาน ก็เลยว่าซื้อมาเป็นแก๊สแพ็คหนึ่ง ถ้าซื้อเป็นแพ็คนี่ แพ็คหนึ่งเกือบ 50 บาทเด้อพี่น้องเด้อ สมมุติไล่ 50 บาท หนึ่ง สอง สาม สี่ โอ้ มัน 400 ปลายพุ้น มันก็ดีกว่ากันอยู่เนาะพี่น้อง โฟร์โมสต์รสจืด ซื้อมาไว้พี่น้อง เงินก็บ่ได้หยังดอก นี่แหละ นี่ น้ำกินลูก หนาวพี่น้อง ฝนตกปะ ออกไปเบิ่งบรรยากาศ มาดู เฮาจนอัดประตูไว้นี่ มันลมถึงๆ อยู่ ตาจ่อยลุกมาข้างเขาให้ไผพัดบ่อยากติด ฝนตกพี่น้องเอ้ย หากบ่แฮงปานใด อยู่ทางนาพองทางบ้านอ้ายเฮาน่ะ แฮงว่าซั่น แฮงแต่ 5 โมงของมันมืดกึ้มมาแต่พุ้น ป๊าดโธ่ ลมหนาวพี่น้องเอ้ย วันสงกรานต์แบบนี้ก็ไผสิไปหลิ้นน้ำได้ก็ไปโลดเด้อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้เอาพระลงวันสงกรานต์ มื้อนี้วันที่เท่าใดวะ 11 12 13 พี่น้อง สี่ แม่นบ่ 11 12 11 12 13 13 พี่น้อง 12 13 11 วันศุกร์ 12 วันเสาร์ 13 วันอาทิตย์ 14 วันจันทร์ 15 วันคาน 16 วันพุธ แม่นแหละ มื้อนี้เป็นมื้อเอาพระลง แล้วก็สิเมือสรงธาตุสรงหยังพี่น้อง คันบ่ตั๋ว เขาสิหลิ้นน้ำ โอ้ย ตายแหละ หนาวๆ แบบนี้พี่น้องเอ้ย หนาวอีหลีได๋นี่ได๋ เบิ่งดูฝนตกนะ น้ำหงนะพี่น้อง <coughs> เอ้ย ฝนตก ทางเฮามันบ่แฮง ทางนาพองพู้นมันแฮง ทางนี้น้ำบ่หงซ้ำ มันมีบ่อนแฮงพี่น้อง มันมีบ่อนแฮงฝนน่ะ มันมีบ่อนแฮงบ่อนค่อย พยากรณ์อากาศเขาเจ้าเว้าถืกคักพี่น้องเอ้ย ฝนสิมาเริ่มแต่วันที่ 12 ตอนเช้ามันกะคือๆ บัดตอนแลงๆ มาห้วย เฮือนครัวพี่น้อง อย่าเอาออกมาไข่ได้มันน่ะ น้องสิอุ้ม น้อย สบายดีดู ทุญา ทุจ้า ทุ
จ้า
คืนนี้เบิดสองกล่อง คืนนี้เบิดสองกล่อง ก่อนนอนกล่องหนึ่ง แล้วก็ลุกมากินกล่องหนึ่ง กลางเว็นกะให้นางกินแต่เวลานอนพี่น้อง คันนางบ่นอนกะนางบ่กิน เอาออกกะเสียล้าๆ ก็เลยบ่ให้กิน บ่เอาออก หนาวเดือน 5 พี่น้อง ทางหน้าบ้าน ว่าปีนี้ฝนดีขนาดใดพี่น้อง ปีนี้ฝนดีจังเลยฮะ จริงๆ นะครับ ปีนี้ฝนดีพี่น้อง เอาแม่อันน่ะ แม่ถูวานนี่ ได้มันยังเปื้อนน่ะนะ มา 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 เบิ่งแม่ปัดขี้ฝุ่นก่อน ออก ออกมา มาปัดขี้ฝุ่นก่อนมา ใช่ละอีเอื้อยปัดเป็นบ่
เป็น
ลุย บัดนี้แม่ปัดแล้วล่ะ ลุย ลุยเลย ปัดแล้วล่ะ หนาวพี่น้องเอ้ย ซ่างเป็นลมวีวี ไปแม่ปัดแล้วแหละ จักหน่อยอีน้อยไปล้างก้น เฮ็ดอีหยังอะนะ เอ้า โอ้ย ซังเด้คนเฒ่าคาน FC ว่า อันลูกสองคนบ่มีอันไผที่หน้าตาแล้วกะโครงฮ่างรูปฮ่างหั้นนะพี่น้อง คือแม่คือพ่อบ่พี่น้อง คือแม่คือพ่อ คือแม่เนาะพี่น้อง แม่นแหละพี่น้อง มีแต่ผู้ อู้ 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 ซิว มีแต่ผู้ฮ่างใหญ่ๆ แล้วก็กินเก่งๆ แม่พัดฮ่างน้อย เพิ่นว่าโครงฮ่างอยากคือไปทางอันบ่าวจ่อย แม่นอยู่ได๋พี่น้อง เพราะว่าทางบ่าวจ่อยน่ะมีแต่ผู้ใหญ่ๆ อ้ายเอื้อยน้องเพิ่นมีแต่ผู้ฮ่างใหญ่ๆ เด็กน้อยพวกนี้เขาก็ฮ่างใหญ่ ฮ่างใหญ่ไปทางนั้น ฮ่างใหญ่คือทางนั้น แล้วก็กินเก่งอีก คันคนสิคือแม่มันก็ต้องฮ่างน้อยๆ เนาะพี่น้องเนาะ เฮาพัดฮ่างน้อยเด้ คืออีน้อยนี่มันก็ฮ่าง มันก็บักใหญ่หนึ่ง บ่มีไผหน้าตาคือแม่เลยเนาะพี่น้องเนาะ เออ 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 <coughs> โอ้ย หนาวเด้เลย อ้าย วันสงกรานต์พัดหนาวพี่น้อง มันสิ โอ้ย ไผหลิ้นน้ำได้ก็หลิ้นโลดเด้อพี่น้อง
หนาวหนาเด้
หนาว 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 นี่ อีน้อยเจ็บ อย่าปาก อย่าปาก ใส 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 เป็นหยัง ดัง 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 ช่างมึงนี่ละ เออ ช่างมึงนี่สูง จะได้จะไปล้างอื้อ จะมาใส่สูงขายาว มันเย็น ป้าลอย มึงดูแมงสาบมันกินเบิดแหละ ใบคูนน่ะจนบ่มีซ้ำ ดอกคูนก็จนบ่มีซ้ำ หลอดแก้งแซกอยู่ ป้า ปีนี้แมงไม้ก็หลายพี่น้อง เต้นอะไรได้นี่นะ ส่งขายาวน้องบ่ใส่ก็บ่ใส่ โอ๊ย เต้นพี่บ้าสังแบบนั้น <coughs> นี่อีน้อย <coughs> เฮ็ดอีหยังนะ อีเพิดเพิ่นปีนออกมา จะน้อยข้าวสุกแล้วก็กินข้าว โอ้ ขี้ไก่ ขี้ไก่ ขี้ไก่จังมาขี้ใส่หัวบันไดเฮือนเฮาน่ะ ผู้ อยู่ลุ่มผู้ ผู้ กองขี้ไก่ แม่ก็ไม่ว่าอยู่คันไดเห็นแล้ว ไป ไป ไปเฮือนครัวไป มันหนาวไป อีน้อยสุดแล้ว
สุดแล้ว
หมูไข่เอาน้อง เฮือนครัวก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง แป้นอันนี้มันด่างพี่น้อง มันตั้งด่างแป้นอันนี้นะ อันถูอยู่กะด่าง อีหยังย้อยถืกอยู่กะด่าง มันน้ำตกอีหยังมันกะด่าง เฮาเอาผ้าขาดเช็ดอยู่มันกะบ่ออก เฮาเช็ดอยู่ได้มันหากบ่ออก โอ๊ย พ่อไปเกือหมูบ่น่ะ รอเสียงหมูฮ้องโอกๆ อยู่ อย่าปะโลกปานนั้นละมันหนาว อยากไปหาหน่อไม้เด้พี่น้อง ฝนตกแบบสิป้าโธ่ หือ เออ พ่อคือบ่ไปสีข้าวเนาะ
เฮาสิเว้าแต่นี่เด้อ เฮาสิฮ้องแต่เด้อหนูเด้อ
<coughs> ฮ้องเพลงแนวใด ฮ้องดู
มาตาเตอตาตา ได้ยินอะไรแต่จุดตาอะไร
นี่อีน้อยมันฮ้อง
นี่เด้อ
หือ
อุตตาตาหัวต้มดาว หนึ่งโตเต็มตามดาวในจอ
ฮ้องโลดให้มันเต้น
ตามริมนู อุตตาตวมโตด้วยเติมใหม่
เท่านี้
ดมจิ้มหอมหัวมาละรวมไต แต่จิ้มตามไตตามแหลมลม เข็มจอจี้แต่หน้าจวมจม ร้อนน้ำแลมน้ำต้มตัวจำตา
เว้าให้มันอยากแจ้งดูโลด เอาไปเอามาโลด จนได้จื่อเนื้อเพลงจั่งมาเข้าใจ เว้าแจ้งๆ ดูลูก ส่วนอิหยังเกาะ
ดมจิ้ม
ดม ดมหรือลม ดมกลิ่นหอมหวนจับชวนใจบ่ เขาฮ้องแนวใดแม่ก็บ่เป็น บุษบาตาคมแบบซี้บ่ ก็เว้าให้มันแจ้งๆ ล่ะว่า เออ เบิ่งอีกแล้วก็เบิ่ง
เด้อโตแล้วฮะ ไต่ตามไต่แต่ละตัวไต่แต่
เออ เห็น เห็น เห็นเบิดสองคน อีน้อยก็เต้น อีเอื้อยก็ฮ้องเพลง อ่ะ แม่พอแล้วได้ซะ แม่พอ แม่ลาคลิปไปได้ พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง บ่ได้ แม่สิเฮ็ดแนวใหม่แล้ว แม่สิเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล้ว แม่สิล้างถ้วยล้างบ่วง อ่ะ
ดมจิ้ม
อ้าว หอม
มาละรวมไต แต่จิ้มตามไตตามแหลมลม เข็ม ต่อตี้แต่หน้าท่วมจม โดนน้ำแรงน้ำท่วมจั่วจำบา
ใหญ่มาพะนี้ก็บ่แจ้งเขา บ่แจ้งเขา เว้าก็โอ๊ย
เจ้าว่าตัวแต่